สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเดี๋ยวไก่ขันBanthung สิพาทุกๆคนมา เอาบักชมพู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาสอยบักชมพู่เนาะ ชมพู่นี่ มันเบิดซ้ำไปแล้วรอบนึงเนาะค่ะนี่นะรอบใหม่ที่ขึ้นมานี่ดกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับชมพู่เนาะ วิธีการสอยชมพู่ของเฮานี่บ่ได้ยากเลยเนาะค่ะเฮาเอาแบบ เอาแบบบ้านนอกบ้านนอกนี่ล่ะ หม้อเนาะค่ะที่เห็นอยู่นั่นน่ะหม้อมัดใส่กันกับไม้นี่ล่ะ นี่เนาะที่อ้ายเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาสอยกันเนาะนี่ชมพู่รุ่นสองเด้อค่ะที่ขึ้นมานี่รุ่นแรกนะเบิดแล้วเนาะนี่รุ่นสองยังดกคือเก่าเด้อค่ะสำหรับชมพู่สอยลงมาแต่พอกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องสอยลงมาหลายเนาะเอาแค่พอกินเนาะเดี๋ยวสิพาไปกินไอ้ข้าวโพดน้ำเนาะค่ะข้าวโพดน่ะเหลือจากสายป่านดอก
อืมพอแล้ว
สายป่านน่ะกินหมดแล้วคนน่ะเหลือกินอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวสิพาไปไปกินไอ้ข้าวโพดน้ำเนาะตอนนี้เฮาก็มาเก็บชมพู่อยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของบ้านนอกเฮาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องไก่ขันBanthung
แกะพอแล้วแกะเลย
อยู่บ้านบ้านนอกเนาะบ้านไร่บ้านนาเฮานี่ล่ะเฮาก็หากินตามตามประสาของเฮานี่ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ได้มาแล้วบักชมพู่เนาะค่ะรุ่นสองเด้อค่ะนี่นะบ่ต้องเอาลงมาหลายดอกเอาลงมาหน่อยๆเอาแต่พอกินเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปล้างเนาะค่ะล้างเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องยังบ่มีหนอนเด้อค่ะช่วงนี้ยังบ่มีหนอนแต่รอใหญ่กว่านี้ก็บ่แน่คือกันเนาะเฮาน่ะต้องกินก่อนหนอนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องได้มาแล้วมาเด้อผู้ใดสิกินชมพู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อข้าวโพดน่ะเหลือจากไอ้สายป่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เห็นอยู่นั่นน่ะสายป่านน่ะกินต้นกินยอดมันเบิดแล้วอันนี้ของเหลือจากสายป่านเนาะชมพู่เนาะค่ะนี่บ่มีหนอนเด้อค่ะยังหวานอยู่เด้อค่ะเนี่ยชมพู่หน้าแล้งน่ะหวานหวานเด้สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพามาเบิ่งวิธีการสอยชมพู่เนาะค่ะแบบง่ายๆบ้านนอกเฮาเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ